โอเคครับ วันนี้จะมาขายโปเกมอนครับแต่จะบอกไอ้พวกถุงพวกนี้ให้เลย พวกถุงพวกนี้นะครับ ยี่สิบบาทหมดเลยนะครับ แต่ยกเว้นถุงนี้นะครับ ถุงนี้ถุงใหญ่อันเดียวนะครับ แล้วอันนี้ก็ไม่ขายนะครับ อันนี้ไม่ขาย ไอ้พวกนี้เดี๋ยวค่อยรีวิวทีหลังครับ ก็ไอ้พวกนี้ครับ ยี่สิบมาเลย ยี่สิบหมดเลย ยกเว้นอันนี้ครับ ร้อยสิบบาท เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ต้องรีบหน่อยครับ ยี่สิบบาท พิสดุ ยี่สิบบาท สไตล์ ไอ้สองตัวนี้ยี่สิบ ยี่สิบ ยี่สิบ ผมขี้เกียจบอกชื่อนะครับ ยี่สิบ รู้แหละ แต่ขี้เกียจบอก ยี่สิบ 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 ทันเดอร์ อ่ะ ไหนบอกจะไม่บอกไง ยี่สิบ ร้อยบาท อันนี้ร้อย อันนี้ร้อยนะ อันนี้ของแท้ ร้อย อันนี้ร้อยสิบบาทเท่านั้น โอโอ ขายสิบบาท เกงก้า ขายสิบบาท โลคอน ห้าบาท ฮิโกซารุ ห้าบาท อะไรไม่รู้ ห้าบาท อะไรไม่รู้ ห้าบาท ลืม เพนกวิน ห้าบาท เอ้ย ไม่ สิบบาท เมน ห้าบาท เอ้ย สิบบาท ตัวนี้ ห้าบาท เฮ้ย ไอตัว อัน ไอพวกนี้ ยี่สิบนะครับ ยี่สิบ ยี่สิบนะครับ เมน เหมือนกัน ร่างหนึ่ง มัดคลิป ร่างสาม ห้าบาท ก็น่ะนะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะ ใคร เนี่ยนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เนี่ย ผมจะเอาลงอะไรถ่ายให้ดูแล้ว ถ้าทุกคนเห็นตัวอะไร อยากได้ตัวอะไร ถ้าทุกคนไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นตัวที่ชอบก็พูดมาเลยครับ อยากได้ตัวอะไร พูดมาก่อนนะ ถ้าผมมีก็ต้องมีนะครับ เนี่ย พูดมาก่อนเลยว่าจะเอาตัวอะไรนะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครดูทันก็พิมพ์นะครับ ใครดูทันก็พิมพ์ ใครดูไม่ทันก็บอกนะครับ ว่าจะเอาตัวอะไร ว่ามีไหมอะไรเงี้ย แต่ผมจะบอก ก็เดี๋ยวขอเก็บแป๊บนะครับ อันนี้รีวิวไปแล้วนะครับ วันนี้ก็ต้อง เอ่อ เรื่องขอลาไปก่อน ก่อนที่จะซื้อนะครับ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย